สวัสดีครับสวัสดี FC นะครับ หลังจากช่องโดนบล็อกนะครับ วันนี้ก็หลุดบล็อกแล้วนะครับ มีคลิปดีๆมาฝากนะครับ วันนี้มาพาดูรถตัดหญ้าไทยประดิษฐ์นะครับ อันนี้ใช้เกียร์โกคาร์ทนะครับ เครื่องตัดหญ้าออกแบบเองกว้างประมาณ 1 เมตรนะครับ ใช้เครื่องคูโบต้านะครับ เครื่องคูโบต้าน่าจะเริ่มตั้งแต่ 8 แรงขึ้นไปนะครับ ใช้ได้หมดนะครับ เพราะว่าใช้แรงไม่เยอะนะครับ เป็นรุ่นหนึ่งใบมีดนะครับ อันนี้ทดลองตัดหญ้าเขาเรียกหญ้าหวายนะครับ มีเกียร์ถอยหลังนะครับ น่าจะ3เกียร์เดินหน้า1เกียร์ถอยหลังนะครับตัววิปิดครับ ตัวเครื่องตัดหญ้านี่สามารถยกวางได้นะครับ ระบบเลี้ยวเป็น โช้คนะครับระบบโช้คเป็นคล้ายๆรถมอเตอร์ไซค์นะครับ อันนี้ก็เป็นช่างไทยทำนะครับทดลองทำตัดหญ้าดูนะครับ กระแสกำลังมานะครับรถตัดหญ้าในสวน ทุเรียนนะครับ ปลูกผลไม้นะครับเพราะว่า ราคาดีนะครับ ถ้าเทียบกับรถตัดหญ้านอกนั้นก็ราคาถูกกว่าเยอะนะครับตอนนี้รถตัดหญ้าไทยประดิษฐ์ก็เฉพาะตัวโครงนี่ก็ประมาณ 5-6 หมื่นนะครับไม่รวมเครื่องนะครับตัวโครงก็จะได้ล้อได้พร้อมตัวเครื่องตัดหญ้านะครับใครมีเครื่องคูโบต้าแล้วก็ สามารถเอาเครื่องคูโบต้ามาติดตั้งใช้ใส่ได้เลยนะครับมีถาดรองแบตเตอรี่ให้เรียบร้อยถ้าจะใช้รุ่น เกียร์สตาร์ทนะครับ อันนี้ ก็เลย ทดลองเอาเครื่องคูโบต้ามาใส่แล้วลองตัดดูนะครับ นี่นะครับ โครงก็ลองตัดได้นะครับ อันนี้ก็เป็นรถต้นแบบนะครับที่ลองทำขึ้นมาตอนนี้ก็น่าจะมีจองเข้ามาน่าจะเกือบ10 คันนะครับ ใครสนใจก็ติดต่อเข้ามาในเพจเฟซบุ๊กได้นะครับ แล้วก็ฝากติดตามด้วยนะครับผม สวัสดีครับ สำหรับคนที่สนใจนะครับแล้วก็เป็นมือใหม่นะครับ สอบถามรายละเอียดได้นะครับ ก็ ปัญหาของ คนปลูกผลไม้ก็เรื่องแรงงานนะครับเพราะว่าหญ้ามันไม่ขึ้นบ่อยนะครับปลูกประมาณคนละ2 ครั้งต่อคนถ้าเราตัดไม่ดีนะครับ ถ้าจ้างตัดก็จะใช้คนค่อนข้างแพงนะครับ รถอันนี้ก็เอามาใช้คนเมืองได้นะครับ หรือว่าจะทำเครื่องตัดชนิดอื่นเราก็รับทำนะครับยังไงก็ฝากติดตามฝากกดไลค์กด Subscribe